เรียนท่านผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนทุกท่านนะครับ ท่านประธานคณะอนุกรรมการศูนย์พัฒนาการกำกับดูแลกิจการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ศาสตราจารย์หิรัญรดีศรีนะครับ ท่านอนุกรรมการ คุณยุทธวรฉัตรธาน ศาสตราจารย์ดรวรพัฒน์โตธนเกษม คุณภัทริยา เบญจพลชัยนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ก็ในนามของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณ ท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับ ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานสัมมนาเรื่อง มีอะไรใหม่ ในหลักการกำกับดูแลกิจการที่ดีสำหรับบริษัทจดทะเบียน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หรือคือฉบับล่าสุดแล้วนะครับในวันนี้ ตลาดหลักทรัพย์ก็ได้สนับสนุนและผลักดันให้การพัฒนาระบบการกำกับดูแลกิจการของบริษัทจดทะเบียนนะครับ ให้เป็นไปตามหลักการการกำกับดูแลกิจการที่ดีอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด โดยในช่วงต้นของการพัฒนาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็ได้ออกข้อกำหนดให้บริษัท บริษัทจดทะเบียนนะครับจัดตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ ภายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ และในปีเดียวกันตลาดหลักทรัพย์ก็ยังได้จัดทำข้อพึงปฏิบัติที่ดีสำหรับกรรมการบริษัทจดทะเบียน เพื่อให้เป็นแนวทางสำหรับการปฏิบัติงานของกรรมการนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตลาดหลักทรัพย์ก็ได้เสนอหลักการกำกับดูแลกิจการที่ดี สิบห้า ข้อ ให้แก่บริษัทจดทะเบียนเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติในขั้นเริ่มแรก และกำหนดให้ทุกบริษัทจะต้องเปิดเผยการปฏิบัติตามหลักการดังกล่าว ต่อมาก็ได้ปรับปรุงหลักการ สิบห้า ข้อเป็นหลักการการกำกับดูแลกิจการที่ดีสำหรับบริษัทจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยเทียบเคียงกับหลักการของ โอ อี ซี ดี และข้อเสนอแนะของธนาคารโลก จากการเข้าร่วมโครงการ Corporate Governance Reports on the Observance of Standards and Codes นะครับ เพื่อเป็นการยกระดับ การกำกับดูแลกิจการของบริษัทจดทะเบียนให้ทัดเทียมกับมาตรฐานสากล สำหรับการส่งเสริมและสนับสนุนให้บริษัทจดทะเบียนตระหนักถึงความสำคัญของการกำกับดูแลกิจการที่ดี ท่านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็ได้มอบหมายให้สมาคมส่งเสริมสถาบันกรรมการบริษัทไทยหรือ ไอ โอ ดี นะครับ ทำการสำรวจการกำกับดูแลกิจการของบริษัทจดทะเบียน หรือโครงการ CG CGR นะครับ คือ CG Report ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปัจจุบันนี้รวมทั้งสิ้น สิบ ครั้งนะครับ เพื่อให้บริษัทจดทะเบียนมี benchmark ในการพัฒนา CG ซึ่งผลของการสำรวจที่ออกมาครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พบว่าบริษัทจดทะเบียนมีคะแนนรวมเฉลี่ยที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็น เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สิบห้า โดยหมวดที่ได้คะแนนสูงสุดได้แก่หมวดว่าด้วยสิทธิของผู้ถือหุ้น และหมวดว่าด้วยการเปิดเผยข้อมูลความโปร่งใส ที่มีคะแนนเฉลี่ยเท่ากันที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากผลประเมินนี้นะครับ แสดงให้เห็นว่าบริษัทจดทะเบียนมีความมุ่งมั่น และเห็นความสำคัญของการนำหลักการไปปฏิบัติอย่างจริงจัง เมื่อกล่าวถึงเรื่องการประเมิน CGR ของบริษัทจดทะเบียนแล้ว ก็จะขอกล่าวถึงการประเมินการกำกับดูแลกิจการของตลาดทุนในเอเชีย หรือ CG Watch ที่จัดทำโดย ASEAN Corporate Governance Association และ ซี แอล เอส เอ Asia Pacific Markets นะครับ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประเทศไทยก็ขยับขึ้นเป็นอันดับ สาม ในเอเชีย ถัดจากสิงคโปร์และฮ่องกง โดยมีญี่ปุ่นและมาเลเซียติดตามมาเป็นอันดับที่ สี่ นะครับ จากการประเมินทั้งหมดทั้งสิ้น สิบเอ็ด ประเทศ ซึ่งในการประเมินครั้งนี้ประเทศไทยได้คะแนนดีขึ้น สี่ หมวดจากทั้งหมด ห้า หมวด โดยเฉพาะหมวดที่ว่าด้วยหลักเกณฑ์การกำกับดูแลกิจการและการปฏิบัติ ซึ่งผู้ประเมินให้น้ำหนักกับการที่บริษัทจดทะเบียนส่วนใหญ่สามารถเปิดเผยงบการเงินประจำปีได้ภายใน หกสิบ วันนะครับ ซึ่งในขณะนี้หลายประเทศนั้นทำไม่ได้ และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับบริษัทจดทะเบียนจดทะเบียนไทยนะครับ ที่จะก้าวสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตลาดหลักทรัพย์ก็จึงได้ทำการปรับปรุงนะครับหลักการในส่วนของแนวปฏิบัติที่ดีทั้ง ห้า หมวดให้สอดคล้องกับหลักเกณฑ์อาเซียน CG Scorecard ที่จะใช้เป็นเกณฑ์กลางกับทุกประเทศในอาเซียนในการวัดระดับ CG นะครับของบริษัทจดทะเบียน แล้วก็ตัวมาตรฐานเป็นตัวมาตรฐานเดียวกันนะครับ เพื่อส่งเสริมให้อาเซียนมีการพัฒนาสินค้าเพื่อการลงทุนที่มีคุณภาพควบคู่กับการบริหารจัดการอย่างยั่งยืน ที่เน้นในเรื่องของกระบวนการทำงานและการนำมาปฏิบัติจริงๆนะครับ การปรับปรุงหลักการกำกับดูแลกิจการที่ดีในครั้งนี้ จะทำให้หลักการมีความทันสมัย และสอดคล้องต่อภาวะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสังคมตลาดทุน และเป็นการยกระดับมาตรฐานการปฏิบัติให้มีมาตรฐานที่สูงขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นการเตรียมความพร้อมให้แก่บริษัทจดทะเบียนไทยเข้าสู่การแข่งขันในระดับภูมิภาคอาเซียน นอกจากการปรับปรุง หลักการการกำกับดูแลกิจการที่ดีสำหรับบริษัทจดทะเบียนแล้ว ในส่วนของการประเมิน CGR นั้น ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา ทาง ไอ โอ ดี ก็ได้ ทำการปรับปรุงเกณฑ์การประเมิน CGR ให้มีความเข้มข้นขึ้น และสอดคล้องกับ อาเซียน CG Scorecard เช่นกัน ซึ่งเกณฑ์ CGR ใหม่จะมีผลใช้บังคับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยการประเมินจะพิจารณาจากข้อมูลที่เปิดเผยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมและทำความเข้าใจเกณฑ์ CGR ใหม่ ทางตลาดหลักทรัพย์ และ ไอ โอ ดี จึงร่วมกันจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการให้แก่ผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานของบริษัทจดทะเบียน ซึ่งตลาดหลักทรัพย์จะแจ้งรายละเอียดให้กับบริษัทจดทะเบียนทราบต่อไป ผู้ที่เป็นกำลังสำคัญที่ทำให้งานต่างๆข้างต้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ก็คือคณะอนุกรรมการศูนย์พัฒนาการกำกับดูแลกิจการบริษัทจดทะเบียน หรือ CG Center นะครับ ซึ่งเป็นผู้พิจารณาให้ความเห็น รวมถึงข้อเสนอแนะต่างๆอันเป็นประโยชน์ ลำดับต่อจากนี้ คณะอนุกรรมการศูนย์พัฒนาการกำกับดูแลกิจการบริษัทจดทะเบียน จะมาให้ข้อเสนอแนะแนวทางในการปฏิบัติตามหลักการการกำกับดูแลกิจการที่ดี ฉบับล่าสุดนะครับ ในประเด็นที่เป็นสาระสำคัญ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการปรับปรุง หลักการการกำกับดูแลกิจการที่ดีสำหรับบริษัทจดทะเบียนในครั้งนี้จะมีส่วนที่สำคัญที่จะทำให้บริษัทของท่านสามารถพัฒนาตามแนวทางการกำกับดูแลกิจการที่ดีได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นที่น่าเชื่อถือ และยอมรับในสายตาของนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ตลอดจน เป็นที่ยอมรับของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ซึ่งจะทำให้บริษัทสามารถเจริญเติบโตได้อย่างยั่งยืนต่อไป ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณจรัมพรค่ะและขอเรียนเชิญคุณจรัมพรด้านบนเวทีนะคะเพื่อถ่ายรูปที่ระลึกร่วมกับวิทยากรที่มาร่วมเสวนาในวันนี้ค่ะโดยขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานคณะอนุกรรมการศูนย์พัฒนาการกำกับดูแลกิจการบริษัทจดทะเบียนนะคะศาสตราจารย์หิรัญนดีศรีค่ะขอเรียนเชิญท่านอนุกรรมการนะคะคุณยุทธวรชัดทานศาสตราจารย์ดรวรพัฒน์โตธนเกษมคุณภัทราเบญจพลชัยค่ะและรองผู้จัดการดูแลสายงานพัฒนาตลาดทุนคุณบดินทร์อุณากุลขึ้นด้านบนเวทีค่ะเรียนเชิญค่ะ ค่ะและหากท่านใดนะคะในช่วงของการเสวนามีคำถามนะคะก็สามารถจดประเด็นและก็ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่บริเวณในงานสัมมนาได้เลยนะคะ ค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะขอบคุณคุณจรัมพรอีกครั้งนะคะและลำดับต่อไปค่ะจะเป็นช่วงของการเสวนานะคะมีอะไรใหม่ในหลักการกำกับดูแลกิจการที่ดีสำหรับบริษัทจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ฉบับล่าสุดนะคะโดยขอมอบหน้าที่ให้กับคุณบดินทร์อุณากูลค่ะที่ได้ให้เกียรติเป็นผู้ดำเนินรายการสำหรับงานสัมมนาในวันนี้เรียนเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ผมบดินทร์ อุณากูลนะครับรองผู้จัดการสายบริหารของตลาดหลักทรัพย์นะฮะที่จริงไม่ได้ถนัดนะฮะที่จะขึ้นมาแต่ว่าคิดว่าน้องๆไม่กล้าที่จะขึ้นมามากกว่า นะครับเพราะว่าบนโต๊ะนี้นี่ ผมนั่งอยู่ก็ร้อนๆหนาวๆกูรูทั้งนั้นเลย
ครู
โดยเฉพาะบอกว่าเรื่องกำกับ การดูแล วันนี้ถ้าผมล่วงเกินหรือว่าทำอะไรผิดพลาดก็ขออภัยลูกช้างด้วยนะครับ <laughs> นะฮะ
ลูกช้างแต่ตัวใหญ่มัน
<laughs> นะฮะพยายามจะทำตัวที่ดีนะครับ น้องริต้า introduce ไปแล้วแต่ผมคิดว่า ผมอยากจะ refer ถึงท่านนิดนึงอย่างเช่น อาจารย์ฮิรัน นะครับเมื่อกี้คุยกันท่าน เรียน ไอ โอ ดี ใช่ไหมรุ่นไหนนะครับ
รุ่นศูนย์นะ
ก็แปลว่าท่านไม่ได้เรียนสิเนี่ยเนาะ <laughs> รุ่นศูนย์นี่หมายก็แล้วแล้วหมายความว่าไงครับเนี่ย
อ๋อ รุ่นศูนย์ก็คือเป็นรุ่นที่จัดตั้งนะครับแล้วก็โดยมี อาจารย์ชาวออสเตรเลียเนี่ยเป็นผู้อบรมแล้วก็ เราทุกคนที่เข้าอบรมรุ่นศูนย์เนี่ยจะต้อง มีบันทึกข้อตกลงว่าเมื่อจบไปแล้วเนี่ยจะต้องมาสอนให้ประมาณหนึ่งปี นะอันนี้คือเป็นเงื่อนไขเรียกว่ารุ่นศูนย์คือเป็นรุ่นที่จะต้องไปเรียนแล้วต้องไปอบรมต่อไป
ก็คือเป็นปูชนียบุคคล ทางด้านนี้เป็นเสาหลักตั้งแต่ต้นนะฮะท่านที่สองคุณยุทธนะครับท่านรู้ทุกเรื่องเลยเกี่ยวกับ CG ท่านเป็นกรรมการทุกที่เลยผมไปเห็นนะฮะ ก็แอบเห็นในนี้ด้วยสมุดเล่มนี้ท่านเป็นคนเขียนด้วยใช่ไหมเนี่ย <laughs> นะครับ
เราเรามี เรามีทีมงาน
ครับ
เขียนแล้วก็ช่วยกันดูช่วยกันคอมเมนต์
ครับผม ท่านที่สามอาจารย์วรพัฒน์นะฮะ พอดีผมโชคดีไปเพิ่งกลับจากเวียดนามกับท่านมา สาวๆกรี๊ดเลยนะครับพูดเรื่อง CG แต่กรี๊ดผมไม่รู้กรี๊ดเรื่องอะไรอาจารย์ <laughs> ความหล่อหรือว่า แต่อาจารย์อธิบายเรื่อง CG ได้ดีมากนะฮะเวียดนามนี่นั่งอยู่ห้าร้อยบริษัทนะครับ ทีวีมาถ่าย แล้วทุกคนก็ตบมือแล้วก็บอกว่าเมืองไทยเป็นตัวอย่างที่ดีขอบคุณอาจารย์มากนะฮะที่ไปโชว์ว่าเมืองไทย เหนือกว่าเขานะครับ ส่วนท่านสุดท้ายพี่หนุ่ยของเรานะฮะเคยเป็นผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์นะครับแล้วตอนนี้ท่านเป็นอะไรนะ
ผู้พิพากษาสมทบค่ะ
ผู้พิพากษาสมทบใช่ไหม
เป็น ตำแหน่งหนึ่งนะคะ
ตำแหน่งหนึ่ง
ที่ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางค่ะ
เห็น เห็นไหมฮะหนาวไหมฮะมีทั้งผู้เขียนผู้กำกับผู้พิพากษาอะไรหมดอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้น ดูแลตัวเองดีๆนะครับ <laughs> จงกรุณาฟังว่าสิ่งต่อไปนี้นี่มันคืออะไรบ้าง ผมจะเริ่มนี้ฮะเริ่มง่ายๆนะครับเมื่อกี้นี้ทางท่านผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์พูด introduction ไปหมดแล้วนะฮะตอนแรกที่ผมจะพูด ก็ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาผมเอางี้ดีกว่า ท่านเคยเห็นหนังสือฉบับนี้ไหมครับเนี่ย ทุกท่าน เห็นหมดแล้วใช่ไหมฮะ เอ๊ะที่จริงเราน่าจะขายนะเนี่ยใน ซี เอ็ด นะครับโอเคเพราะฉะนั้นง่ายละถ้าท่านเคยเห็นฉบับนี้แล้ววันนี้เรากำลังจะออกฉบับใหม่ ใช่ไหมฮะมันก็เหมือนจาก iPhone สี่ เป็น iPhone ห้า นะฮะมันไม่มันไม่แตกต่างกันเยอะถ้าเกิดว่าพวกท่านบอกว่าไม่เคยเห็นนะผมจะผมผมจะเป็นห่วง นะเพราะเหมือนเปลี่ยน โอ เอส เลย นะครับอันนี้ไม่ใช่อันนี้เพิ่มเติมมีไอคอนเพิ่มมี functionality เพิ่มเติมนะครับดีแล้วครับถ้าท่านเคยเห็นอันนี้มา ผมต้อง เริ่มจากอาจารย์ฮิรันก่อนนะครับ เหตุผลของการที่จะมีฉบับใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็เข้าใจว่าเพื่อให้ เป็นไปตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะที่มีเรื่องของ CG Scorecard การที่ เราจะเข้าร่วมประชาคม เอ อี ซี อะไรต่างๆนานานะฮะท่านให้เหตุผลและหลักการสำคัญได้ไหมครับเกี่ยวกับตัวหนังสือฉบับใหม่
โอเคครับได้ครับขอบคุณนะ คือความจริงหลักการกำกับดูแลกิจการที่ดี ที่เมื่อกี้ได้คุณบดินทร์ได้ชูให้ดูเนี่ยนะก็มันก็ออกใช้มาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ความจริงก็มาอยู่ในแนวปฏิบัติของเราอยู่แล้วว่าพอครบห้าปีเนี่ยเราจะมาทบทวน มันเราก็จะเริ่มทบทวนไปเมื่อครบห้าปีก็ประมาณปี สองปีที่แล้วมาเนี่ย บังเอิญ เราทราบมาว่าในช่วงที่เรากำลังทบทวนว่า ได้มีการประกาศหลักเกณฑ์อาเซียน CG Scorecard โดย Asian Capital Market Forum นะฮะก็เป็นกลุ่ม ซึ่งจัดตั้งขึ้นมาโดยที่ประชุม เอ อี ซี นะฮะ เจตนาที่จัดตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อที่จะได้มาร่วมระดมประเทศสมาชิกเนี่ย มาร่วมกันที่จะ รวมตลาดทุนในอาเซียนให้เป็นหนึ่งเดียว และต่อไปก็จะได้ให้ทุกตลาดเนี่ยสามารถ เหมือนหนึ่งเดียวซื้อขายกันได้นะครับ ก็เป็นการที่ให้เคลื่อนย้ายเงินทุนกันได้สะดวกนะครับเสรี ผู้ออกหลักทรัพย์ก็ระดมทุนได้ทุกประเทศเลยในกลุ่มอาเซียน นักลงทุนก็สามารถลงทุนกันได้อย่างเสรีในกลุ่ม เอ อี ซี อันนี้ก็เป็นเป็นเป้าหมายที่จะ และสำคัญก็คือบอกว่าเมื่อ มี เป้าหมายให้ตั้งตลาดอาเซียนขึ้นมาแล้วเนี่ยก็อยากจะผลักดันให้มีอาเซียนแบรนด์ เพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นนะครับให้ทุกประเทศเชื่อว่าอาเซียนแบรนด์เนี่ย เป็นสินค้าที่มีคุณภาพ นะฮะ เพราะฉะนั้นมาถึงตอนนี้นี่เองการที่จะให้เขามาเชื่อว่าสินค้ามีคุณภาพเหมือนกับเราทุกวันนี้ที่ตลาดหลักทรัพย์เราเนี่ยนะครับที่เรามี การกำกับดูแลกิจการที่ดีซึ่งถือเป็น listing requirement ของตลาดเนี่ยว่าทุกบริษัทจะต้องมาเซ็นแล้วก็ต้องทำตามนี้ก็เพื่อจะสร้างความเชื่อมั่น นะเพราะตลาดก็อยากจะได้สินค้าที่มีคุณภาพ แข็งแรงนะทนทานคุณภาพดี อันนี้ก็เช่นเดียวกัน เมื่อเป็นเช่นนี้เขาก็เลย บอกว่าเพื่อจะสร้างวิธีที่จะสร้างความเชื่อมั่นได้ก็ต้องสร้างอาเซียน CG Scorecard ขึ้นมา อันนี้ก็เป็นเหตุผลอันหนึ่ง เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย เมื่อเขาจะทำกันอย่างนี้เราก็เป็นหนึ่งในอาเซียน เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เอาของเขามาปรับปรุง ต้องให้มีคุณภาพเนี่ยดีกว่าหรือเหนือกว่าอาเซียน อย่างน้อยก็เท่ากับอาเซียนอันนี้ก็เป็นเหตุผลสำคัญนะฮะ เพราะฉะนั้นในการทบทวนของเราเนี่ยเราก็เลยต้องเอาของ อาเซียน Scorecard เนี่ยเข้ามาผนวกมาดู ซึ่งความจริงเราก็จะพบว่าไอ้หลักการ กำกับการกิจการหรือ หลักการกำกับดูแลกิจการที่ดีของเราเนี่ย มันก็ based on โอ อี ซี ดี กับ CG รอส อย่างที่กล่าวมาแล้ว นะแต่ว่าที่มาทำให้มันเพียงแต่ว่าที่เรามีอยู่ปัจจุบันเนี่ยถ้าจะพูดไปก็คือว่า เรายังลดหย่อนไม่เข้มข้น นะครับตามสถานภาพของเรา ไอ้การปรับปรุงนี้ก็เป็นการปรับปรุงให้มันเข้มข้นขึ้น นะฮะมีรายละเอียดลึกซึ้งลงไปนั่นเอง อันนี้เราก็ต้องยอมรับนะครับเราก็จำเป็นต้องเอามาทำและที่ประการสำคัญที่สุดนะที่อยากจะเรียนท่านผู้มีเกียรติทราบคือว่า เราจำเป็นต้องรักษาระดับ ความเด่นของเราไว้ เมื่อกี้ท่านทราบนะฮะ ผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ ได้บอกว่า ในระดับภาพรวม นะฮะทางประเทศไทยเนี่ยสามารถเลื่อนระดับจากเจ็ดเป็นที่สามอันนี้ในภาพรวม แต่ในภาพย่อยนะครับดูแต่ละบริษัทจดทะเบียน จริงๆแล้ว Asian Corporate Governance เขาก็มีการทำศึกษา แล้วเขาก็จัดลำดับที่ในในกลุ่มสิบเอ็ดประเทศเนี่ย ท่านทราบไหมเราได้ลำดับที่เท่าไหร่ ก่อนปีปีปีแรกมาเนี่ยเราได้ลำดับที่หนึ่งนะครับ ติดต่อกันสามปีนะ โดยที่ยังยังไม่มีการ จัดระบบใหม่นี่นะ โดยเราไม่ได้ประเมินเราเองนะครับโดย อาเซียน Corporate Governance ซึ่งเขาใช้บริษัท ซี เอส แอล เป็นคนดำเนินการ
เสียไว้เสีย
ไอ ซี แอล เอ เป็นคนดำเนินการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องรักษาระดับนี้ไว้ให้ได้ แล้วก็จะมีการประกาศอาจจะมีประกาศห้าสิบบริษัทอาเซียน ใช่ไหมฮะซึ่งอาจจะมี ranking พวกเนี้ย อันนี้ผมว่าเป็นประการสำคัญนะครับว่า พวกเราบริษัทจดทะเบียนเนี่ยจะต้องรักษาไอ้ระดับนี้ให้ได้ไว้ให้ดี เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นเหตุผลสำคัญนะครับว่าที่เรา มาปรับปรุง revise นะฮะอย่างน้อยที่สุดก็ต้องให้ดีเท่าอาเซียน CG Scorecard นี่แหละครับอันนี้เป็นเหตุผล
ครับผม ครับผม งั้นถ้าอย่างนั้นผมต้องขอบคุณพวก listed company ด้วยนะครับที่ สามารถทำให้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย บูมขึ้นมาได้ขนาดนี้ นะฮะอาจจะเยอะไปนิดนึงนะครับ <laughs> แต่อย่างน้อยด้วย good governance แล้วเนี่ย ขึ้นมาเป็นที่หนึ่งขึ้นมาเป็นที่สามนะครับพยายามรักษานี้ไว้นะฮะ คิดว่าเป็นสิ่งที่ เชิดหน้าชูตาเวลาเราเปิดประเทศแล้วเปิดอาเซียนแล้วนะครับ คราวนี้ในหนังสือฉบับนี้นะครับอาจารย์ฮิรันครับ ในเนี้ยมีอยู่ทั้งหมดห้าหมวดด้วยกันที่สำคัญสำคัญ มีหมวดไหนบ้างครับท่านท่านลอง
อ๋อ
สรุปได้ไหมครับ
คือความจริง เราก็คงยึดหลักห้าหมวด อาเซียน CG Scorecard เนี่ยก็คงยึดหลักห้าหมวดนี่แหละครับเหมือนกัน ก็คือทุกท่านยังคงจำได้นะครับหมวดแรกก็สิทธิของผู้ถือหุ้น หมวดที่สองคือการปฏิบัติต่อผู้ถือหุ้นอย่างเท่าเทียมกัน หมวดที่สามก็บทบาทของผู้มีส่วนได้เสีย หมวดที่สี่ก็การการเปิดเผยข้อมูลและความโปร่งใส หมวดสุดท้ายก็คือความรับผิดชอบของกรรมการนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น